แบตเตอรี่หมดครับพี่น้องแบตหมดเกลี้ยงเลย อ่าหรือถอดนานครับแบตหมดเปิดประตู หรือถอดนะ แบตหมดเกลี้ยงเลยครับเดี๋ยวมาชาร์จแบตก่อนครับพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับ อ่าสามารถชาร์จได้ถึงยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อ่าวิธีการชาร์จเนาะ เราก็ดูก่อนว่าเราตั้งอะไรแบตเตอรี่สิบสองโวลต์เราก็ตั้งไปสิบสองโวลต์ครับ อ่าส่วน แอมป์ นะครับส่วน แอมป์ เราก็ ปรับไว้ประมาณกลางๆนะครับ เลขสี่อ่ามันเลขสี่เลขห้าอ่ะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับพี่น้องวิธีการ ชาร์จก็คีบไปก่อนครับ สีแดงก็คีบไปที่ขั้วบวกครับ นี่หมดเกลี้ยงเลย ตอนนี้ผมถอดขั้วมันออกเลยนะครับถอดขั้วลบขั้วบวกออกเลยขี้เกียจยกแบตมาชาร์จนะหรือจะชาร์จในตัวก็ได้ครับไม่ต้องถอดก็ได้ แต่อันนี้ชาร์จแล้วมันร้องนะครับก็เลยถอดออกซะเลยถอดขั้วออก อ่าสีแดงขั้วบวก ดำขั้วลบอ่าเก็บไว้ครับผม เสียบปลั๊กครับพี่น้องเสียบปลั๊ก สำรวจดูก่อนนะครับว่าเราตั้งไว้ที่สิบสองโวลต์นะ ปรับแอมป์ไว้ประมาณอ่ากลางๆนะครับ อ่าเอาเลขสี่ก็ได้เลขห้าก็ได้ครับห้าเลย ชาร์จด่วน มาเปิดสวิตช์ครับ ปึ๊บ เนี่ยเข็มขึ้นนะครับ เดี๋ยวชาร์จไปสักพักเข็มก็จะจะลดลงนะครับ ลดลงมาตอนแรกเปิดมันก็จะสวิงขึ้น นี้แบตหมดเกลี้ยงเลยหน้าปัดนี้ ไม่มีไฟโชว์เลยนะครับ เดี๋ยวชาร์จไว้สัก ชั่วโมงนะครับ แล้วไปทำอย่างอื่นก่อนครับผม อ่ะเครื่องชาร์จนี้ก็ ใช้ได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่หมดเนาะจอดอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็แบตหมดสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ย ก็ หา มาไว้ก็ได้นะครับสักเครื่องหนึ่งอ่า เครื่องนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง อ่าก็มันมีหลายราคาแหละอันนี้เล็กๆนี้ก็ ราคาเบาๆเบาๆไม่เท่าไหร่ครับ อ่ะหลักพันเนาะได้ประมาณหลักพันนะครับ แบตเตอรี่นี่เนาะสาเหตุที่มันหมดนะครับ ก็ดูครับอันนี้เขาเขียน วันเดือนปีที่เปลี่ยนนะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับปีหกห้า ปีนี้เป็นปี หกแปด หกแปดแล้วนะ ก็หกอ่าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดหกห้าอ่าหกหกหกเจ็ดโอ้สองปีกว่าแล้วนะครับแบตเตอรี่สองปีกว่าแล้ว ก็น่าจะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นแบตก้อนเล็กด้วยนะครับ อ่ายี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบนี่ อมรอนอะไรเนี่ยนะ มันก็เลยเสื่อมนะครับจอดอยู่เฉยๆก็หมด แบตหมด ตอนแรกก็ขับมาดีๆแหละครับพอรื้อถอดเปิดประตูอ่ะเปิดประตูรื้อถอด อ่าชิ้นส่วนต่างๆนะ อ่าประตูมันเปิดค้างอยู่ไฟ ในห้องโดยสารมันก็โชว์นะครับมันก็จะหมดหมดเร็วนะครับหมดเร็ว เดี๋ยวชาร์จไว้ก่อนครับผมนี่ สักชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ อ่า นี่นะครับวิธีการชาร์จ ท่านไหนที่ชาร์จไม่เป็นเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับที่เราตั้ง ขนาดของแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็ชาร์จได้ตั้งแต่หกโวลต์สิบสองโวลต์สิบแปดโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ส่วนแอมป์ก็ ปรับเอาไว้เนี่ยประมาณนี้แหละครับประมาณกลางๆนี่ครับ ตั้งอะไรเรียบร้อยสวิตช์นี้เราก็ยังไม่ต้องขึ้นเนาะคือ คีบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กไฟ เนี่ย ไฟสองร้อยยี่สิบ แล้วค่อยมา on สวิตช์นะครับพี่น้อง อ่า ถ้าเต็มแล้วนะครับ ถ้าเต็มแล้วเวลาสตาร์ทนะเราต้องเอา นี้ลงนะครับ อันนี้ลงแล้วก็ อ่าเอา ที่คีบออกก่อนก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ ไม่งั้นเครื่อง พังเร็วนะครับผม อ่าไฟมันย้อนกลับมา ก็พังไปตู้หนึ่งนะครับพี่น้องตู้ขนาดเล็กนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ